สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Peerada วงษ์ละคร ห้อง สอง เลขที่ สามสิบแปด สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ อุเปนทรวิเชียรฉันท์ ทิชงเจาะจงเจตกาลเหตุยุยงเสริม กระนำและซ้ำเติม นฤพัฒทก่อการ ละครั้งระหว่างครา ทินวาระนานนาน เหมาะท่าที่ทาจารย์ทะก็เชิญเสด็จไป บอห่อนจะมีสาระหรือหาประโยชน์ไร กระนั้นเสมอไหน เสาะแสดงทะแสงธรรม และบ้างก็พูดว่า นะแนะข้าสะดำตาม ยุบนระบินความ พระจะแจ้งกระจายมา ละเมิดติเตือนทัน ก็เพราะท่านสิแสนสา ระพัดทลิตภาวะและสุดจะขันสน